ตลาดริมคลอง พ่อพันท้ายนรสิงห์นะคะ จังหวัดสมุทรสาคร โอ้โห มีของขายเต็มเลย
ไอติมหลอดก็มีนะคะไอติมหลอดของเรานะคะตรงจุดนาทีทอง6แท่ง20นะคะเด็กๆ6แท่ง20นะคะไอติมหลอดนะลูกค้าคนไหนสนใจไอติมหลอดเด็กๆสนใจไอติมหลอดมีนะคะมาดูก่อนได้นะสินค้านาทีทองเราขาย12 ถึง12นาฬิกาถึง13นาฬิกาเท่านั้นนะคะลูกค้า จ้า
ลนนา
มันเป็นชุดค่ะมีอยู่ข้างใน3ถุงค่ะ
เราลืมไปแล้ว
ลูกค้าดูก่อนได้นะ ไอติมหลอดไหมจ้าน้ำตาลมะพร้าวไหมคะเหลือแค่ชุดสุดท้ายนะคะ100เดียวเท่านั้นมะพร้าวไหมจ้า100เดียวนะคะจากปกติหน้าร้าน140นะคะลูกค้าน้ำตาลสดต้นร้อนๆเลยนะคะต้มใหม่ๆร้อนๆเลยนะคะ100เดียวค่ะหมูยอ100เดียวจ้า จากปกติ120นะคะเลือกเลยนะคะ ดูก่อนได้นะคะตรงนี้เป็นจุดนาทีทองเป็นสินค้าคืนกำไรให้ลูกค้านะคะเราเปิดขายแค่เที่ยงถึง13 90จ้ะลูกค้า90 บาทเท่านั้นหรือว่าต้องการถุงเล็กก็40ค่ะคิดตังค์น้องได้เลยนะคะ คิดตังค์ตรงนู้นได้เลยนะจ๊ะวางตรงนั้นคิดตังค์ได้เลยนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจสินค้าราคาประหยัดสินค้า
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
35 บาทจ้ะ
นาทีทองตรงจุดนี้เลยนะคะลูกค้า
มีแค่นี้เหรอ
ใช่ค่ะมีเหลือ3 แพ็คเอา
ดูก่อนได้นะคะ
หมดเลยไหมคะ
มาดูสินค้านาทีทองของเราได้หอยกระพงจ้าหอยสังค่ะ 35บาทเท่านั้นนะคะโลนึงนะคะ
จากหน้าร้าน 45 เอาหมดเลยไหมคะ
หมดเลย 100 นึงเหรอ
1 กิโลนะคะ
ไม่ได้เขามาลดแล้ว
35 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าใหม่ๆอ้วนๆเลยนะคะ
ถ้ามัน100 หนึ่งเดี๋ยวมาเคาน์เตอร์หนูต้องจ่ายเงินแพง
อ๋อ
ลูกค้า
เอาอันนึง
ไปผัดได้เลยนะคะ
เอาอันนึงเดี๋ยวมาเอาได้ไหม
ได้ค่ะ
อันนี้รวมเหรอ
ไปแกะหัวยำได้เลยนะคะลูกค้า
น่าจะรวมหมดนะมองดู
รวมหมดแล้ว
กุ้ยช่ายแป้งกรอบของเรา35 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้า
เดี๋ยวมาเอาได้ไหมถุงเดียวพอ
เอากี่ถุง เอากี่ถุงคะ
ตรงจุดนาทีทอง 35 บาทเท่านั้นนะคะมีกรอบช่าง
เอาเดี๋ยวฝากน้องเคาน์เตอร์ได้เลยจ้ะเดี๋ยวพี่ไปจ่ายเงินนะเอาถุงนี้เนาะ เอาถุงนี้
ได้
รังวัดของเราก็ยังมีนะคะ
เนาะจ้ะ แล้วเดี๋ยว พี่ฝาก
ไหนตรงไหน
มีกรอบช่างรังวัด 80 บาทนะ
ตรงไกลปะ
ไม่ใช่ตรงนี้
คะมี 2กล่องนะคะใน1ชุดนะคะ80 บาทเท่านั้นนะคะหอยสังไปต้มแล้วก็เอาหัวออกแล้วยำมันหอยเชอรี่ได้เลยนะคะอร่อยเนื้อกรุบๆเลยนะคะลูกค้า
เท่าไหร่ 190
อร่อยนะคะ เหมาเลย จ้ากุ้ยช่ายกรอบหมดไปแล้วนะคะมีคนเหมาไปแล้วนะจ๊ะหมดแล้วค่ะ คนกันเองนะคะเหมากันเองซื้อกันเองนะจ๊ะลูกค้าเราจะไม่เปิดโอกาสให้ลูกค้าคนอื่นซื้อเลยนะคะเพราะเราจะซื้อกันเองเพราะลูกค้าไม่มาเลย
ไหนพันท้ายอยู่ไหนอะ เราไปไหว้กันก่อนไป ไหว้พันท้ายกันก่อนไป
ไว้แค่ความเดียวนะความเดียวเราจะไว้แค่2 นาที ไว้แค่นาทีเดียวพอนะ ความเดียวนะ
อร่อยนะเนื้ออร่อยนะเหมือนหอยโข่งอะค่ะ
ความเดียวขอให้ความปรารถนานะครับ
ไม่ลวกทำน้ำจิ้ม
แล้ววันนี้ ใครที่มีตั้งมั่นตั้งใจไว้เลขอะไรก็ขอให้เป็นความสมหวังของท่านนะ คาดไม่ได้หรอกครับว่าเลขจะออกอย่างไรก็ให้เป็นเรื่องของ โชคชะตาแต่ละท่านคนเราไม่เหมือนกัน ไม่มีวันนี้วันข้างหน้าก็เป็นของเราได้อย่าท้อนะครับอย่าไปท้อกับความ อะไรกับชีวิตนะครับชีวิตมันมีขึ้นมีลงมีได้มีเสียมีอะไรอย่าไปท้อตราบใดที่เรามีลมหายใจก็สู้กันต่อไปนะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับอย่าท้อแท้ ท่านที่เดินลงมาจากวงศาลนะครับถ้าจะไปหลักประหารนะเดินไปด้านหลังนะครับมีหลักประหารจำลองขออภัยที่หลักประหารจริงนั้นกรมศิลปากรได้ถอดถอนขึ้นมาไว้ที่ห้องประชุมด้านบน
โอ้ข้างในกว้างขวาง
เนื่องจากว่าต้องใช้กรรมวิธีในการทางวิทยาศาสตร์ในการรักษาเนื้อไม้ของเดิมเพราะเนื้อไม้เดิมนั้นกร่อนเต็มทีครับถ้าใครได้เห็นของจริงที่เขาถอดถอนขึ้นมาจากดินเนี่ย ส่วนล่างนี่โอ้โห แทบจะไม่เหลืออะไรเลยครับกร่อนเหมือนกับ บอกไม่ถูกอะนะครับเหมือนไม้คอเสาตามบ้านเรือนเนี่ยไปดูมันจะเป็นแบบนั้นแต่ก่อนคอดินเพราะว่ามันเป็นความคือความต่างของอุณหภูมิมีผลต่อการย่อยสลายของเนื้อเยื่อของเซลล์ไม้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องทางวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เรื่องของ อะไรอื่นๆเลยนะครับเป็นตัวแปรเต็มถาดเลยนะครับเต็มถาดเลย
อ๋อนี่
เต็มถาดเลยครับธูปเทียนเยอะเลยครับอยู่ข้างหน้า
แล้ว
ถ้า ทำไงฮะ
ปัจจัย
ใส่ตู้นะฮะมีตู้มีช่องไข่นะครับ
มองไม่เห็น
อ๋อไม่เป็นไรครับถ้ามาข้างหลังก็อาจจะไม่เห็นนะ มีใส่ตู้นี้มีสามตู้ครับ หรือใส่ตู้ไหนก็ได้แล้วก็มาหยิบก็ไม่เป็นไรเราถือว่าเราบริสุทธิ์ใจนะ เชิญครับ ผู้ที่จะร่วมทำบุญในช่วงกลางวันนะครับก็ขอให้เป็นจังหวะที่ดีของท่านและครอบครัวนะครับที่เดินทางมา เอาละครับพรุ่งนี้นะครับก็คงได้เวลาอันเหมาะสมเดี๋ยวจะต้องไป ขายเสียงต่อที่ตลาดนะครับเดี๋ยวหลานชายมาทำบุญ 100
คนละหนึ่งคนละหนึ่งอ่ะ
เขียนชื่อเลยครับ เขียนชื่อเลยครับ
มาทั้งทีไหว้แล้ว
ก็
เอาทองขึ้นไปปิดข้างบนนะแล้วก็มาจุดธูปตรงนี้
เป็นไปด้วยความศรัทธานะครับ หลานชายกับคุณแม่นะ
นี่ ใช่
น่าจะมาด้วยกันแล้วก็มีความศรัทธาหลังจากที่มีความประสงค์อยากจะมีส่วนร่วมสร้างหลัก100
ธูปจุดนี่ ธูปเทียนจุดนี่
บาท
ฮะ ใช่
เอามีเอาที่ไหมแยกกระเป๋ามาได้ใส่นะฮะ
จับด้วยกันนะจับด้วยกันนะครับพ่อพันท้ายนรสิงห์พามงคลไปอยู่กับผู้ใจบุญครอบครัวนี้นะครับ หลานจะทำงานหน้าที่การงานในเอกชนหรือราชการขอเจริญก้าวหน้าคุณแม่จะมีธุรกิจการค้าอะไรแล้วแต่มือนี้ทำเงินมือนี้ทำทองมือนี้รวยๆนะทำหน้าที่การงานให้เจริญจะเขียนเอกสารอะไรก็ขอให้เป็นแนวทางการเจริญก้าวหน้าคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนารวยๆนะครับสุขภาพแข็งแรงไปไหนปลอดภัยนะอนุโมทนาครับโชคดีนะ หลานชายเรียนจบแล้วใช่ไหม อ๋อก็อนาคตนะขอให้ได้งานดีๆนะโชคดีเรียนที่ไหน
อ๋อเทียนอยู่ข้างข้างๆอ่ะพ่อจุดข้างๆเทียนตั้งอยู่นู่น
โอ้ย คุณไม่ต้องกลัวเลยงานรอนะครับที่มียานยนต์แล้วตอนนี้ ดีทรอยต์ประเทศไทยมันกำลังจะกลับเข้ามาแล้วดีทรอยต์เราเนี่ยกำลังจะเป็น EV นะน้องหลานชายสบายแน่นอนครับโชคดีครับ คุณแม่ด้วยนะหลานชาย ก็เทคโนโลยีด้านยานยนต์ยังเป็น เทรนด์และตลาดที่สูงนะผู้คนจะต้องใช้ยานยนต์ไม่ต้องกลัวครับไม่ตกงานเอาละครับตอนนี้ก็คงจะส่งผ่านไปให้ทีมโฆษกนะฮะเดี๋ยวพบกับผมอีกทีก็คือ 16:30 น.ช่วงนี้เดี๋ยวส่งผ่านไปยังทีมโฆษกขอบคุณนะครับที่ร่วมอนุโมทนา
อะไร
ก็ วันนี้รับพรจากเจ้าของวันเกิด การเป็นที่เรียบร้อย รับพายมงคลไป นะใครได้ทำบุญกับเจ้าของวันเกิดวันนี้โชคดีนะครับ ไม่แน่นะ เดี๋ยวบ่าย 4 โมงอาจจะโชคดีใหญ่ก็ได้ นะครับ
ไม่ต้องไปแย่งเขาจุดนะเขาจุด
วัดโคกขามเดี๋ยววิ่งออกกลับไปเลยแล้ววิ่งตรงไปแล้วไปเลี้ยวซ้าย วัดโคกขาม อันนี้วัดสาม
พ่อทูบปักเลย
ครับ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้จัดการนะครับ ตอนเมื่อสักครู่ที่เดินไปในตลาดเสียงกำลังเกี้ยวเลย โคตกหิน กำลังออกอย่างดีเลยของต่างๆในตลาดริมคลองมีของไม่แพงด้วยนะครับ นะของถูกชั่วโมงนาทีทอง นะ เข้าท่าดีเหมือนกันใช้ได้ นะครับ ตอนนี้ก็ เที่ยง 35แล้ว พักไปได้ชั่วโมงแล้วเรา <laughs> นะ เอาเชิญนะครับทุกท่านเนาะ
สาธุ
ทำบุญก็ได้นะครับทำบุญก็ได้ตามอัธยาศัย ของท่านนะครับของท่าน ใครจะตัด